ในบ้านหลังหนึ่งเกิดเรื่องช็อกเมื่อ ลูกสะใภ้กล่าวหาว่า ป้า ขโมยของ ความสงบสุขที่เคยมีกลับกลายเป็นพายุแห่งความวุ่นวายที่ไม่มีใครคาดคิด และความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคำกล่าวหานั้นคืออะไร ความลับนี้จะเปลี่ยนชีวิตทุกคนในบ้านไปตลอดกาลเสียงฝนกระหน่ำลงบนหลังคาสังกะสี ลมแรงพัดต้นกล้วยลู่ไปมาอย่างน่าหวาดเสียว บรรยากาศในบ้านเต็มไปด้วยความเงียบอึดอัด กลิ่นน้ำชาร้อนยังคละคลุ้งในอากาศ สายตาของทุกคนจับจ้องไปที่ป้าสิน หญิงสูงวัยในผ้าถุงลายดอกยืนนิ่งกลางห้อง มือเธอสั่นเล็กน้อยแต่ยังพยายามยิ้มอ่อน ลูกสะใภ้ชื่อแอนมองป้าด้วยแววตาแข็งกร้าว แม่เอากำไลทองของหนูไปใช่ไหม น้ำเสียงแอนเฉียบคมราวกับใบมีดเฉือนเนื้อ ทุกคนในห้องหยุดหายใจชั่วขณะ กำไลทองวงนั้นมีค่าทางใจ เป็นของขวัญจากแม่ที่ล่วงลับของแอน ป้าสินเบิกตากว้างหน้าเริ่มซีดจาง ป้าจะไปเอาของลูกทำไม เสียงเธอสั่นเครือ เสียงสายฝนภายนอกเหมือนยิ่งเพิ่มความตึงเครียด แอนล้วงกระเป๋าหยิบถุงผ้าสีแดงขึ้นมา นี่คือถุงที่แม่ให้ใส่กำไลไว้ เธอเปิดมันช้าๆมือสั่นเล็กน้อย ภายในถุงว่างเปล่า หนูวางไว้ในลิ้นชักป้าเป็นคนเดียวที่อยู่บ้านตอนนั้น คำกล่าวหาปักแน่นกลางอกป้าสิน ดวงตาของเธอแดงก่ำแต่ยังไม่หลั่งน้ำตา เสียงนาฬิกาบนผนังดังก้องในความเงียบ ติ๊กตอกติ๊กตอก เสียงฝีเท้าเบาๆดังมาจากด้านหลัง เป็นเด็กหญิงตัวเล็กๆยืนอยู่ตรงบันได น้องข้าวลูกสาวของแอนมองทุกคนด้วยแววตาว่างเปล่า แม่หนูเอากำไลไปเล่นกับตุ๊กตาเอง ทุกสายตาหันขวับไปที่เธอ หัวใจของป้าสินแทบหยุดเต้น แอนหน้าถอดสีทันที เสียงลมหายใจในห้องขาดห้วง เด็กหญิงเดินช้าๆไปที่มุมห้อง เปิดกล่องตุ๊กตาใบเล็กอย่างระมัดระวัง และหยิบกำไลทองขึ้นมาช้า หาหะ แสงไฟสะท้อนจากทองวาววับราวกับตบหน้าใครบางคน แอนยืนนิ่งเหมือนรูปปั้น มือเธอกำแน่น ป้าสินยกมือขึ้นแตะแก้มตนเองเบา หาหะ น้ำตาเม็ดหนึ่งไหลลงบนร่องแก้มที่เต็มด้วยริ้วรอย สายฟ้าแลบวาบนอกหน้าต่าง เสียงฟ้าร้องดังก้อง บรรยากาศเหมือนแตกสลายไปพร้อมกับความเงียบที่ยาวนาน กลิ่นชาเริ่มจางหาย แต่กลิ่นของความระแวงยังคงอบอวลในอากาศน้องข้าวยื่นกำไลให้แม่ด้วยมือเล็ก หาหะ ขอโทษนะคะแม่หนูลืมบอก เสียงเด็กไร้เดียงสาแต่กลับทิ่มแทงเหมือนเข็มเล่มแหลม แอนค่อยๆรับกำไลไว้ดวงตาแดงก่ำเธอหันไปมองป้าสินชั่วขณะนั้นไม่มีคำใดหลุดออกจากปาก เพียงแค่สายตาที่เต็มไปด้วยความสับสนเสียใจและบางสิ่งที่ป้าสินอ่านไม่ออก ป้าสินถอนหายใจยาวราวกับปล่อยบางสิ่งออกจากอก เธอเดินกลับไปนั่งบนเก้าอี้ไม้ใกล้หน้าต่าง ฝนยังคงตกไม่หยุด ละอองน้ำกระเด็นเข้ามาตามขอบหน้าต่าง เย็นเยียบแสบผิว เสียงสายลมยังคงหอนอยู่ข้างนอก แต่ในใจของป้าสินเงียบกว่านั้นมากนัก เหมือนทุกอย่างในตัวเธอหยุดนิ่ง เธอหันไปมองกรอบรูปที่แขวนบนผนัง เป็นภาพครอบครัวในวันที่ทุกคนยังยิ้ม แอนเดินเข้าไปใกล้ช้า หาหะ เธอหยุดยืนตรงหน้าป้าสิน ริมฝีปากเธอขยับเบา หาหะ แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา เพียงแค่เงียบและเงียบ น้องข้าวเงยหน้ามองแม่ แม่แม่จะไม่พูดกับย่าหรอ คำถามนั้นเหมือนค้อนทุบหัวใจทุกคน ป้าสินไม่พูดอะไร เธอลุกขึ้นช้าๆเดินไปที่ครัว เสียงแก้วกระทบกันเบา หาหะ เธอเทน้ำชาใส่ถ้วยอีกใบ วางมันลงตรงหน้าแอนอย่างเงียบงัน ดื่มสิลูก เดี๋ยวชาก็เย็นหมด เสียงเธอเบานุ่มแต่แฝงความเหนื่อยล้า แอนนั่งลงช้าๆจับถ้วยชาไว้ในมือ ไอร้อนยังคงลอยขึ้น แต่ไม่อุ่นใจเท่าก่อนหน้านี้อีกต่อไป เสียงนาฬิกายังคงเดินต่อ บ้านหลังนี้ยังคงเหมือนเดิม แต่ไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกแล้ว สายลมยังพัดลอดผ้าม่านเบา หาหะ ผืนผ้าสีซีดไหวสะบัดเหมือนกำลังถอนหายใจ ข้างนอกฝนเริ่มซา หยดน้ำเกาะตามขอบหน้าต่างสะท้อนแสงจางๆจากดวงไฟในครัว ป้าสินยืนพิงเคาน์เตอร์เงาของเธอทอดยาวบนพื้นกระเบื้อง แอนยังนั่งนิ่งกับถ้วยชาในมือ รสขมปนหวานไหลลงคอ แต่ความรู้สึกกลับหนักอึ้ง น้องข้าวมุดเข้ามานั่งข้างป้าสิน เธอกอดแขนหญิงชราไว้แน่น ย่ารักข้าวไหม คำถามง่ายๆแต่มันดังก้องในใจทุกคน ป้าสินก้มลงมองตาหลานสาว รักสิลูกไม่เคยหยุดรักเลย น้ำเสียงมั่นคงแต่แฝงด้วยรอยแผลลึก แอนเงยหน้าขึ้นอีกครั้งดวงตาเธอแดงจัด แม่หนูขอโทษ คำพูดสั้นๆ แผ่วเบา แต่มันเหมือนสายฟ้าแลบในใจ ป้าสินไม่ตอบ เธอเพียงยื่นมือออกไปวางบนมือของแอนที่ถือถ้วยชา อบอุ่นแม้ผ่านรอยร้าว เงาของทั้งสองทอดยาวคู่กันบนพื้น น้องข้าวยิ้มออกมาเล็กน้อยก่อนเอนหัวซบลงที่ตักของย่า เสียงลมหายใจกลับมาอีกครั้งในบ้าน ช้าสม่ำเสมอและเต็มไปด้วยบางสิ่งที่พูดออกมาไม่ได้ แต่เข้าใจกันดีในความเงียบนั้น เปลวไฟจากเตาแก๊สยังคงลุกนิ่ง กลิ่นขิงอ่อนๆจากชาที่ต้มไว้ลอยคลุ้งไปทั่วห้อง แอนลุกขึ้นช้าๆวางถ้วยชาลงบนโต๊ะ เธอเดินไปหยุดตรงหน้าต่างมองออกไปยังสวนหลังบ้าน ดินเปียกแฉะต้นไม้โอนเอ็นไปตามแรงลม แต่บางอย่างในใจเธอเริ่มหยุดไหว ภาพในหัวย้อนกลับไปถึงวันที่ป้าสินอุ้มข้าวไว้ในอ้อมแขน วันที่เธอเหนื่อยล้าจมอยู่กับงานและปัญหา แต่ป้าสินไม่เคยหายไป ไม่เคยปฏิเสธคำขอความช่วยเหลือ แม้คำพูดจะไม่หวาน แม้ใบหน้าจะเต็มไปด้วยรอยย่น แต่ความรักของผู้หญิงคนนี้ไม่เคยลดลงเลย แอนหลับตาสูดลมหายใจลึก เธอหันกลับมาเดินไปหาป้าสิน แม่หนูอยากให้เรากลับมาเหมือนเดิม น้ำเสียงของเธอสั่นเล็กน้อย ป้าสินมองหน้าแอนนาไม่พูดอะไร เพียงแค่ยิ้ม ยิ้มบางๆที่เต็มไปด้วยคำตอบ น้องข้าวเงยหน้ามองพวกเขาทั้งสอง แล้วหัวเราะเบา หาหะ เสียงหัวเราะนั้นเหมือนแสงแดดแรกหลังฝน ละอองน้ำยังค้างอยู่บนใบไม้ แต่แสงสว่างเริ่มลอดผ่านเมฆหนาทึบ ในความเงียบของบ้านหลังเก่า ความเข้าใจเริ่มแทรกซึมทีละน้อย แม้จะไม่ลบรอยร้าวทั้งหมด แต่ก็เพียงพอให้พอใจว่า ความรักยังคงอยู่ในที่เดิม เสียงจักจั่นเริ่มดังขึ้นจากหลังบ้าน แสงแดดยามเย็นสาดผ่านช่องหน้าต่าง กระทบลงบนพื้นไม้ที่เปียกชื้นจากฝน เงาของป้าสินแอนและน้องข้าวทาบลงอย่างอ่อนโยน กลิ่นกับข้าวจากหม้อแกงเริ่มโชยออกมา ข้าวสวยร้อนๆบนโต๊ะเริ่มควันขึ้นจาง หาหะ น้องข้าววิ่งไปหยิบจานพร้อมเสียงหัวเราะสดใส วันนี้หนูจะตักข้าวให้ทุกคนเลย แอนยิ้มบางๆมองลูกด้วยสายตาอบอุ่น ป้าสินหยิบผ้ากันเปื้อนขึ้นมาผูกไว้กับเอว มือเธอเริ่มขยับหั่นผักอย่างชำนาญ เสียงมีดกระทบเขียงเป็นจังหวะนิ่ง หาหะ แอนเดินไปช่วยล้างถ้วยจัดช้อนส้อม สองมือทำงานไปพร้อมกันแต่หัวใจเหมือนคลายปม ไม่มีคำพูดขอโทษซ้ำ หาหะ ไม่มีคำแก้ตัวไม่มีเสียงคร่ำครวญ มีเพียงความเงียบที่เปลี่ยนไป จากเงียบอึดอัดเป็นเงียบสงบ กลิ่นกับข้าวหอมขึ้นเรื่อย หาหะ เสียงหม้อเดือดเบาๆคล้ายดนตรีประกอบฉาก ภาพครอบครัวสามคนยืนเคียงกันในครัวเล็ก หาหะ บ้านหลังเดิม หลังคาเก่า ฝนที่ตกเมื่อครู่ เหมือนถูกชะล้างบางอย่างออกไปจากใจของทุกคน ร่องรอยไม่หายสนิท แต่ก็พอให้มองตากันได้อีกครั้งโดยไม่ต้องหลบสายตา เสียงนาฬิกาดังขึ้นบอกเวลาเย็น ป้าสินยกหม้อแกงขึ้นจากเตาหันไปมองหลานสาวและลูกสะใภ้ แสงจากหลอดไฟสะท้อนในดวงตาของเธอ อบอุ่น มั่นคง และเต็มไปด้วยการให้อภัยแอนช่วยจัดจานอาหารลงบนโต๊ะไม้เก่า โต๊ะตัวเดิมที่เคยนั่งล้อมวงกันทุกมื้อ เสียงช้อนกระทบจานเบา หาหะ แต่มันไม่ใช่เสียงที่ทำให้หัวใจเต้นแรงเหมือนเมื่อก่อน วันนี้มันคือเสียงของความเรียบง่ายและกลับคืน น้องข้าวนั่งลงบนเบาะตัวเล็กยิ้มกว้าง ย่าทำกับข้าวอร่อยที่สุดในโลกเลย คำพูดนั้นทำให้ป้าสินหัวเราะเบา หาหะ หัวเราะที่เคยหายไปหลายวัน แอนเงยหน้าขึ้นสบตาแม่สามีอีกครั้ง คราวนี้ไม่มีความตึงเครียดหลงเหลือ เพียงแค่ความรู้สึกบางเบา เหมือนลมหายใจที่ไม่ได้กลั้นไว้อีกต่อไป เธอตักข้าวใส่จานของป้าสินอย่างตั้งใจ กินข้าวกันเถอะค่ะแม่ ประโยคนั้นธรรมดา แต่กลับอบอุ่นอย่างน่าแปลกใจ มือของป้าสินแตะเบาๆที่แขนของแอน สัมผัสนั้นไม่มีคำพูด แต่ชัดเจนกว่าทุกอย่าง แสงไฟส้มจากเพดานทอดลงบนใบหน้าทั้งสาม เสียงลมข้างนอกสงบลง ฝนหยุดไปนานแล้ว แต่กลิ่นดินเปียกยังหอมอยู่ เหมือนเครื่องเตือนใจว่าต่อให้พายุจะโหมกระหน่ำเพียงใด หากรากยังมั่นคง ต้นไม้ก็พร้อมจะผลิใบใหม่ เสมอข้าวสวยร้อนๆถูกตักวางลงบนจานทีละคำ ป้าสินยิ้มขณะตักแกงราดลงไป กลิ่นเผ็ดร้อนของพริกขี้หนูผสานกับกลิ่นหวานของมะเขือพวง แอนชิมคำแรกพลางหลับตาเบา หาหะ รสชาติเดิมที่เคยคุ้นกลับมาแตะปลายลิ้น แต่มันอร่อยกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา เพราะครั้งนี้เธอไม่รู้สึกตะขิดตะขวงใจอีกแล้ว น้องข้าวเคี้ยวตุ้ยตุ้ยยิ้มแฉ่งหันไปถามย่า พรุ่งนี้ย่าทำต้มจืดให้หนูได้ไหมคะ ป้าสินพยักหน้า ได้สิลูกย่าจะทำให้ทุกวันเลยถ้าข้าวอยากกิน คำพูดของหญิงชราเปี่ยมไปด้วยความรักบริสุทธิ์ ไม่มีเงาของอดีตหลงเหลือ แอนวางช้อนลงเบาๆแล้วพูดเสียงชัด แม่คะขอบคุณที่ยังอยู่ตรงนี้กับพวกเรา ป้าสินหันมามองรอยยิ้มเล็กๆปรากฏขึ้นอีกครั้ง ในดวงตาคู่นั้นไม่มีแววตัดพ้อ มีเพียงความเข้าใจที่ลึกซึ้งกว่าคำพูดใด หาหะ ลมยามเย็นพัดผ่านผ้าม่านเบา หาหะ เสียงต้นไม้ไหวเอนคล้ายกับกำลังกระซิบ บ้านไม้หลังเก่าอาจไม่ใหญ่ อาจมีรอยผุพังจากกาลเวลา แต่ค่ำคืนนี้ มันกลับรู้สึกแน่นแฟ้นกว่าที่เคยเป็นมา เหมือนทุกความแตกแยกถูกเย็บต่อด้วยมื้อเย็นเรียบง่าย พร้อมเสียงหัวเราะของเด็กน้อย และแววตาของผู้หญิงสองคน ที่เลือกจะให้อภัยแทนที่จะเก็บแค้นไว้ในใจเสียงหัวเราะของน้องข้าวก้องกังวานไปทั่วห้อง แอนยื่นน้ำให้ป้าสินรับด้วยมือที่ยังเปื้อนกลิ่นเครื่องแกง มือของทั้งสองสัมผัสกันแผ่วเบา แต่เหมือนส่งต่อบางอย่างที่ลึกซึ้ง บางอย่างที่ไม่ใช่คำขอโทษ แต่เป็นการยอมรับและเข้าใจ แอนลุกขึ้นไปหยิบผ้าเช็ดมือส่งให้แม่สามีอย่างเงียบ หาหะ ป้าสินรับไว้ยิ้มบาง แสงไฟบนเพดานกระพริบเล็กน้อยแล้วกลับมาสว่างมั่นคง เหมือนหัวใจที่เคยสั่นไหวกลับมาเต้นเป็นจังหวะอีกครั้ง น้องข้าวลุกขึ้นเดินไปหยิบสมุดภาพที่วางอยู่บนชั้น ย่าหนูวาดรูปไว้ให้ด้วยนะ เธอเปิดหน้าแรกอย่างภาคภูมิใจ ภาพผู้หญิงผมขาวใส่ผ้าถุงยืนจับมือกับเด็กหญิงตัวเล็ก ด้านหลังคือบ้านไม้และต้นมะม่วง ป้าสินจ้องภาพนั้นอยู่นาน มือเธอสั่นเล็กน้อยเมื่อเอื้อมไปรับสมุดภาพ หนูวาดเองทุกเส้นเลยค่ะไม่มีใครช่วย เธอยิ้มกว้างจนตาเป็นประกาย ป้าสินหัวเราะในลำคอน้ำเสียงสั่นเครือ ย่าจะเก็บไว้ตลอดชีวิตเลยนะลูก เสียงเธอเบาแต่น้ำหนักของมันมากพอจะเติมเต็มใจใครบางคน แอนนั่งลงข้างๆเธออีกครั้ง เธอไม่พูดอะไรอีก แค่นั่งอยู่ตรงนั้นใกล้กัน เหมือนวันเวลาในอดีตเริ่มไหลย้อนกลับมาทีละน้อย ไม่มีใครพูดถึงเรื่องเมื่อบ่ายอีก ไม่มีการรื้อฟื้นไม่มีคำถาม มีเพียงมื้อเย็นที่กินกันจนหมดทุกจาน และรอยยิ้มที่เริ่มกลับมาในบ้านหลังนี้อีกครั้ง แสงไฟในห้องครัวเริ่มสลัวลงเมื่อเวลาล่วงเข้าสู่ค่ำ เสียงจิ้งหรีดร้องระงมอยู่ข้างนอก ลมเย็นพัดผ่านช่องหน้าต่าง ไอฝนจางๆยังเกาะติดอยู่ตามขอบไม้ น้องข้าวฟุบหลับอยู่บนตักของป้าสิน มือเล็กๆยังกำสมุดวาดภาพไว้แน่น ป้าสินลูบผมนุ่มของหลานเบา หาหะ จังหวะช้าและอ่อนโยนเหมือนกล่อมให้ฝันดี แอนลุกไปเก็บจานในอ่างล้างจานอย่างเงียบ หาหะ เสียงน้ำไหลเบาๆเคล้ากับเสียงลมหายใจที่ผ่อนคลาย เมื่อทุกอย่างถูกจัดเก็บเรียบร้อย เธอหันกลับมามองภาพตรงหน้า ภาพของแม่สามีที่นั่งนิ่งเฝ้ามองหลานน้อยในอ้อมแขน แสงจากโคมไฟเล็กๆสาดลงบนรอยย่นบนใบหน้า มันไม่ใช่แค่ร่องรอยของวัย แต่มันคือร่องรอยของการอดทนการให้และการยอมให้อภัย แอนเดินเข้ามาใกล้หยิบผ้าห่มผืนเล็กคลุมให้ลูกสาว แล้วค่อยๆนั่งลงข้างๆป้าสินอีกครั้ง ไม่มีคำพูด มีเพียงการอยู่ร่วมกันในความเงียบสงบ ความเงียบที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นช่องว่าง แต่คืนนี้มันกลายเป็นสะพานเชื่อมใจ ลมหายใจของน้องข้าวสม่ำเสมอ แอนเอนหัวพิงไหล่ป้าสินเบา หาหะ ไม่ต้องขออนุญาตไม่ต้องอธิบาย เพราะบางความรู้สึกแค่ได้สัมผัสก็เข้าใจกันแล้ว ดวงจันทร์โผล่พ้นก้อนเมฆข้างนอกหน้าต่าง แสงเงินย้อมบ้านไม้หลังเก่าด้วยความอบอุ่น คืนนี้พายุผ่านพ้นไปแล้ว แม้ไม่ใช่พายุฝน แต่มันคือพายุในใจ และในค่ำคืนที่สงบเช่นนี้ เสียงของความรักชัดเจนยิ่งกว่าเสียงใดๆบนโลก ป้าสินหลับตาลงช้า หาหะ เธอไม่พูดอะไรอีก แค่นั่งนิ่งรับไออุ่นจากร่างเล็กในอ้อมแขน และไหล่ของลูกสะใภ้ที่เอนซบอยู่ข้างกาย เตาแก๊สในครัวดับไปแล้วเหลือเพียงแสงไฟสลัวจากมุมห้อง นาฬิกาบนผนังเดินต่อไปอย่างเงียบเชียบ เสียงเข็มนาฬิกาเคลื่อนไหวอย่างมั่นคง ราวกับเตือนให้รู้ว่าเวลายังคงเดินหน้า แม้จะมีบาดแผลแม้จะมีความเข้าใจผิด แต่ความผูกพันที่แท้จริงไม่มีวันถูกลบเลือนด้วยคำกล่าวหาเพียงประโยคเดียว แอนลืมตาขึ้นมองภาพในสมุดที่ลูกวาดไว้ เธอเห็นรายละเอียดบางอย่างที่ไม่ทันสังเกตมาก่อน ในมุมเล็กๆของภาพมีรอยยิ้มบนหน้าของย่า และมีคำว่าครอบครัวเขียนไว้ใต้รูปด้วยลายมือเด็ก เธอยิ้มออกมาเบาๆน้ำตาเอ่อขึ้นที่หางตา ไม่ใช่น้ำตาแห่งความเสียใจ แต่เป็นน้ำตาแห่งการเริ่มต้นใหม่ ป้าสินลืมตาขึ้นเล็กน้อยรับรู้ถึงไหล่อุ่นที่ยังพิงอยู่ มือเหี่ยวย่นของเธอยกขึ้นลูบเบาๆที่แขนของแอน ไม่มีคำพูดใดหลุดออกมา แต่สัมผัสนั้นแทนคำพูดนับพัน ในห้องครัวอันเงียบสงัด ในบ้านไม้หลังเล็ก คืนหนึ่งที่เคยเต็มไปด้วยคำกล่าวหาความเงียบและความเจ็บ กลับกลายเป็นคืนที่เต็มไปด้วยความเข้าใจความรักและการให้อภัย คืนที่ไม่มีเสียงฟ้าไม่มีเสียงฝน มีเพียงเสียงหัวใจที่เต้นร่วมกันอีกครั้งอย่างสงบและมั่นคงแสงไฟสลัวค่อยๆหรี่ลงตามจังหวะของคืน ทุกคนในบ้านหลังนี้เริ่มเคลื่อนไหวช้าลง เหมือนเวลาถูกดึงให้หยุดอยู่กับความสงบที่งดงาม น้องข้าวหลับสนิทในอ้อมอกอดอบอุ่น แอนถอนหายใจเบา หาหะ และมองไปยังป้าสินด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเคารพ ป้าสินยิ้มบางๆให้ลูกสะใภ้ ความรู้สึกที่เคยขุ่นมัวค่อยๆจางหาย เปลี่ยนเป็นความหวังและความเชื่อมั่น ว่าแม้พายุครั้งนี้จะพัดผ่านมาอย่างรุนแรง แต่บ้านหลังนี้จะยังคงยืนหยัดอยู่ได้ ด้วยรักความเข้าใจ และการให้อภัยที่ไม่สิ้นสุด ในที่สุด เสียงฝันดีถูกพูดออกมาอย่างเงียบ หาหะ ในบ้านไม้หลังเก่า ที่เคยเป็นสนามรบแห่งความสงสัยและความเจ็บปวด ตอนนี้กลายเป็นที่ปลอดภัยของหัวใจทุกดวง พายุแห่งความวุ่นวายผ่านพ้นไปแล้ว และความสงบสุขก็กลับคืนสู่บ้านหลังนี้อย่างแท้จริง ในยามค่ำคืนที่เงียบสงัด แสงจันทร์ส่องผ่านกระจกบานเก่า ทอแสงลงบนพื้นไม้จนเกิดเป็นเงารูปหัวใจ แอนค่อยๆลุกขึ้นอย่างระมัดระวัง เดินไปที่หน้าต่าง มองออกไปยังท้องฟ้าที่เคยมืดมัว ตอนนี้เต็มไปด้วยดวงดาวที่สุกสกาว เธอรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นที่เติมเต็มใจ ป้าสินนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ใบหน้าเงยขึ้นมองดวงจันทร์ด้วยสายตาสงบ เสียงลมหายใจของหญิงชราช้าและมั่นคง ราวกับเตรียมพร้อมรับวันที่สดใสในวันพรุ่งนี้ บ้านหลังนี้แม้จะผ่านเรื่องราวที่เจ็บปวด แต่ก็ยังคงเป็นที่ที่รักและพักพิงของทุกคน เสียงน้องข้าวที่หายใจสม่ำเสมอเปรียบเหมือนคำสัญญาว่าความรักนี้จะไม่มีวันจางหายไป และพายุที่เคยโหมกระหน่ำจะกลายเป็นบทเรียนที่ทำให้ครอบครัวนี้แข็งแรงขึ้น คืนนี้ทุกอย่างได้เริ่มต้นใหม่ ด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง และความหวังที่ไม่เคยเลือนหายดวงดาวที่ส่องแสงระยิบระยับบนท้องฟ้ายามค่ำคืน เหมือนเป็นพยานแห่งความผูกพันที่เริ่มเติบโตใหม่ในใจของทุกคน แอนหันกลับมามองป้าสินที่นั่งอยู่เงียบ หาหะ สองสายตาสบกันโดยไม่ต้องมีคำพูดใด หาหะ ความรู้สึกหนักอึ้งที่เคยกดทับใจค่อยๆคลายตัว แทนที่ด้วยความอบอุ่นและความหวัง เสียงลมหายใจของน้องข้าวที่หลับสนิท ทำให้บ้านหลังนี้เต็มไปด้วยชีวิตชีวาอีกครั้ง ป้าสินค่อยๆยกมือขึ้นแตะที่หัวใจตัวเอง ราวกับสัญญาว่าจะดูแลรักษาความรักนี้ไว้ตลอดไป คืนที่เคยวุ่นวายและเต็มไปด้วยความสงสัย ได้กลายเป็นคืนแห่งการเริ่มต้นใหม่ การให้อภัยและการยอมรับ ในบ้านหลังเล็กๆที่เต็มไปด้วยความรัก แม้พายุจะผ่านไปแล้ว แต่หลักฐานของครอบครัวนี้จะมั่นคงและยืนยาวตลอดไปแอนยืนอยู่ที่หน้าต่างจ้องมองท้องฟ้ากว้างใหญ่ หัวใจของเธอเริ่มอิ่มเอมด้วยความสงบ สายลมยามค่ำคืนพัดเบาๆผ่านผ้าม่าน นำเอาความสดชื่นและความหวังมาให้ ป้าสินลุกขึ้นช้าๆเดินมาหาแอน ยื่นมือเรียวบางออกมาอย่างอ่อนโยน แอนไม่รีรอที่จะจับมือแม่สามีไว้ สัมผัสนั้นอบอุ่นและมั่นคงเกินกว่าจะบรรยาย เสียงน้องข้าวยังหลับสบายในห้องนอน เป็นเครื่องเตือนใจว่าแม้เรื่องราวจะผ่านมาด้วยความเจ็บปวด แต่ครอบครัวนี้จะเดินหน้าต่อไปด้วยกัน ด้วยความรักความเข้าใจ และการให้อภัยที่ไม่มีวันสิ้นสุด คืนนี้ไม่มีคำกล่าวหา มีแต่ความสงบและความหวัง บ้านหลังนี้ได้กลับมาเป็นที่พักพิงที่แท้จริง สำหรับหัวใจทุกดวงที่เคยแตกสลาย และในยามนี้ ทุกคนพร้อมจะเริ่มต้นบทใหม่ไปด้วยกัน ความเงียบสงัดของค่ำคืนโอบล้อมบ้านหลังเก่าไว้ เสียงลมหายใจของทุกคนประสานกันอย่างนุ่มนวล แสงไฟในห้องค่อยๆดับลงทีละดวง เหลือไว้เพียงแสงจันทร์ที่ส่องสว่างอ่อนโยน ป้าสินและแอนนั่งอยู่เคียงข้างกัน มือที่จับกันแน่นส่งผ่านความอบอุ่นและความหวัง แม้พายุแห่งความวุ่นวายจะเคยพัดผ่าน แต่คืนนี้เป็นคืนแห่งการให้อภัยและเริ่มต้นใหม่ ในบ้านหลังนี้ หัวใจทุกดวงพร้อมจะก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยกัน ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร แต่วันนี้ ความรักยังคงอยู่ตรงนี้ไม่เคยจากไปไหน เสียงนาฬิกาบอกเวลาที่เดินช้าๆประสานกับเสียงลมหายใจที่เป็นจังหวะ แอนและป้าสินยังคงนั่งเคียงข้างกัน แม้จะไม่มีคำพูดใดๆแต่ความเข้าใจก็สื่อสารกันชัดเจนเกินกว่าคำ ในความเงียบสงัดนั้น ความอบอุ่นเริ่มแผ่ซ่านไปทั่วห้อง น้องข้าวหลับฝันหวานอย่างสบายใจ เหมือนรู้สึกได้ถึงความสงบที่กลับคืนมาในบ้านหลังนี้ คืนที่เต็มไปด้วยความหวัง และคำมั่นสัญญาในใจที่ไม่เคยหายไป บ้านหลังนี้จะยังคงยืนหยัดต่อไป ด้วยหัวใจที่เปิดกว้างและเต็มเปี่ยมด้วยรักแท้เสียงสายลมกลางคืนพัดผ่านหน้าต่างอย่างอ่อนโยน พัดพาความเงียบสงบเข้าสู่ทุกมุมห้อง แอนและป้าสินยังคงนั่งอยู่ด้วยกัน ความรู้สึกที่เคยเป็นแผลลึกถูกเยียวยาด้วยเวลาช้า หาหะ มือที่จับกันแน่นเป็นสัญลักษณ์แห่งความเชื่อใจใหม่ น้องข้าวนอนหลับอย่างสงบใต้ผ้าห่มอุ่น ในบ้านหลังนี้ แม้พายุจะผ่านไปแล้วแต่ความรักและความเข้าใจ จะยังคงเติบโตและแข็งแรงต่อไป พร้อมกับทุกลมหายใจที่ก้าวเดินเคียงข้างกัน คืนนี้ คือจุดเริ่มต้นของบทใหม่ที่เต็มไปด้วยความหวังและความสุขแสงแรกของรุ่งอรุณค่อยๆสาดส่องผ่านหน้าต่าง ละอองฝุ่นในอากาศเปล่งประกายเป็นประกายทอง แอนลุกขึ้นอย่างช้าๆรู้สึกถึงพลังใหม่ที่เริ่มไหลเวียนในหัวใจ ป้าสินยืนขึ้นด้วยความมั่นคง สองคนมองตากันอย่างอบอุ่น ความเงียบสงัดในบ้านไม่ได้เป็นเครื่องหมายของความเหินห่างอีกต่อไป แต่เป็นคำสัญญาของการเริ่มต้นใหม่ น้องข้าวลืมตาขึ้นมองพวกเขาด้วยรอยยิ้มสดใส เหมือนรู้ว่าวันนี้คือวันที่ทุกอย่างจะดีขึ้น บ้านหลังเล็กๆแห่งนี้ เต็มไปด้วยชีวิตและความรักที่ไม่สิ้นสุด และพายุแห่งความวุ่นวายที่ผ่านมา จะกลายเป็นเพียงบทเรียนอันล้ำค่าในความทรงจำ ที่ทำให้ครอบครัวนี้แข็งแกร่งและอบอุ่นยิ่งกว่าเดิมแอนเดินไปที่โต๊ะอาหารเตรียมจัดอาหารเช้า กลิ่นหอมของกาแฟสดลอยบวนในห้องครัว ป้าสินช่วยตักข้าวต้มร้อนๆใส่ชามอย่างใจเย็น น้องข้าววิ่งเข้ามาหาพวกเขาพร้อมเสียงหัวเราะสดใส ย่าหนูหิวแล้วค่ะ ป้าสินยิ้มกว้างตักข้าวต้มให้หลานด้วยความรัก แอนมองดูภาพนี้ด้วยใจเต็มไปด้วยความสุข เธอรู้ว่าเสียงหัวเราะและความรักนี้คือสิ่งที่ไม่มีใครจะพรากไปได้อีก ในบ้านหลังนี้ แม้วันใหม่จะเริ่มต้นด้วยแสงแดดอบอุ่น แต่ความทรงจำของพายุที่เคยผ่านมาก็ยังคงสอนใจให้รู้จักอดทน และให้ความรักเป็นเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุด ครอบครัวนี้พร้อมแล้วสำหรับทุกวันที่จะมา ด้วยหัวใจที่เปิดกว้างและความรักที่ไม่เคยจางหายเสียงนกร้องจ้อยแจ้จากต้นไม้หน้าบ้าน ลมอ่อนพัดเอากลิ่นดอกไม้ในสวนเข้ามาในห้อง แอนนั่งลงข้างป้าสินพร้อมทั้งจับมือกันอย่างมั่นคง ความรู้สึกอบอุ่นไหลเวียนในหัวใจทั้งสอง เหมือนสายใยที่ไม่เคยขาด ป้าสินหันมายิ้มให้แอนอย่างอ่อนโยน ขอบใจนะลูกที่ให้โอกาสย่าได้เริ่มต้นใหม่ แอนก้มลงจูบมือป้าสินเบา หาหะ ขอบคุณที่ยังอยู่กับพวกเราค่ะย่า เสียงหัวเราะของน้องข้าวดังขึ้นอีกครั้ง เติมเต็มบ้านหลังนี้ด้วยความสุขและความหวัง และในใจของทุกคน ความรักที่แท้จริงได้เบ่งบานอย่างงดงาม พร้อมจะก้าวเดินไปด้วยกัน ผ่านทุกพายุแห่งชีวิตที่อาจจะมาเยือนแสงแดดอ่อนๆสาดส่องผ่านหน้าต่าง ทำให้ทุกสิ่งในบ้านดูอบอุ่นและสดใส แอนลุกขึ้นเดินไปเปิดประตูบ้านรับลมเช้า กลิ่นดินหลังฝนและกลิ่นหญ้าสดชื่นเต็มปอด ป้าสินตามมาอย่างช้าๆแต่มั่นคง สองคนยืนมองสวนหลังบ้านด้วยกัน น้องข้าววิ่งเล่นอย่างสนุกสนาน เสียงหัวเราะของเด็กน้อยดังก้องไปทั่วบริเวณ แอนหันมองป้าสินอีกครั้ง ในดวงตาของหญิงชราสะท้อนความสงบและความสุข วันนี้ไม่ใช่แค่วันใหม่ของครอบครัว แต่เป็นวันเริ่มต้นของความรักและความเข้าใจที่ไม่สิ้นสุด พายุแห่งความวุ่นวายอาจเคยพัดผ่านมา แต่สายลมแห่งความรักและความหวัง จะพัดพาครอบครัวนี้ให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและเข้มแข็ง บ้านหลังนี้จะเป็นที่ปลอดภัยสำหรับทุกหัวใจเสมอในยามสายลมพัดผ่านใบไม้ที่เริ่มสั่นไหว เสียงนกร้องไพเราะเติมเต็มพื้นที่ว่างในใจทุกคน แอนยิ้มมองป้าสินที่นั่งลงบนม้านั่งไม้ มือของทั้งสองจับกันไว้แน่น เหมือนส่งต่อความรักและความอบอุ่นที่ไม่เคยจางหาย น้องข้าววิ่งเข้ามาในอ้อมแขนของทั้งสอง เสียงหัวเราะของเด็กน้อยกลายเป็นเสียงเพลงที่เติมเต็มบ้านหลังนี้ ไม่ว่าจะมีพายุหรือความวุ่นวายใดๆผ่านเข้ามา แต่ความรักและความเข้าใจที่ปลูกไว้ในวันนี้ จะเติบโตและพลีบานไปตลอดกาล และในบ้านหลังนี้ ทุกดวงใจพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับอนาคตด้วยกัน ด้วยความมั่นใจและความรักที่แข็งแกร่งที่สุดเวลาผ่านไปช้าๆอย่างอ่อนโยน ทุกวันในบ้านหลังนี้เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้ม แอนและป้าสินได้เรียนรู้ที่จะเข้าใจกันมากขึ้น แม้บางครั้งยังมีความแตกต่าง แต่ความรักที่มีให้กันนั้นมากพอจะทำให้ทุกอย่างผ่านไปได้ น้องข้าวเติบโตขึ้นอย่างมีความสุข และความทรงจำที่เคยเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ก็กลายเป็นบทเรียนล้ำค่าที่ทำให้ครอบครัวนี้แข็งแรง บ้านหลังเล็กๆแห่งนี้ ยังคงอบอุ่นและเต็มไปด้วยความรัก พายุแห่งความวุ่นวายที่เคยผ่านไป ทำให้ทุกคนรู้คุณค่าของความสงบและความผูกพันที่แท้จริง และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พวกเขาจะก้าวไปข้างหน้าด้วยกันเสมอ คืนหนึ่งที่เงียบสงัด แสงดาวพราวพรายบนฟากฟ้า ป้าสินนั่งอยู่ริมหน้าต่าง มองออกไปยังโลกกว้างที่เต็มไปด้วยความหวัง แอนนั่งลงข้างๆพร้อมยิ้มอบอุ่น ความรู้สึกสงบใจล้นทะลัก เหมือนทุกอย่างในอดีตได้ถูกปลดปล่อย จากคำกล่าวหาและความเข้าใจผิด เหลือเพียงสายใยรักที่ผูกพันกันแน่นแฟ้น เสียงลมหายใจของน้องข้าวที่หลับสนิท เป็นเครื่องเตือนใจว่าความรักแท้ไม่เคยจางหาย และบ้านหลังนี้จะยังคงเป็นที่พักใจที่มั่นคง พร้อมจะก้าวผ่านทุกพายุแห่งชีวิตไปด้วยกันอย่างไม่มีวันสิ้นสุด เมื่อแสงแรกของรุ่งอรุณสาดส่องผ่านม่านหน้าต่าง อบอุ่นและอ่อนโยนราวกับโอบกอดทุกหัวใจในบ้านหลังนี้ แอนป้าสินและน้องข้าวต่างเริ่มต้นวันใหม่ด้วยรอยยิ้ม ความขุ่นมัวและความเข้าใจผิดที่เคยก่อตัวเหมือนพายุ ได้ถูกล้างออกด้วยความรักและการให้อภัย บ้านหลังเล็กๆนี้ไม่เพียงเป็นที่พักอาศัย แต่เป็นแหล่งรวมใจที่เต็มเปี่ยมด้วยความหวังและความอบอุ่น เรื่องราวของพวกเขาเป็นบทพิสูจน์ว่า แม้ความวุ่นวายและปัญหาจะเข้ามาทดสอบเพียงใด ด้วยความเข้าใจและหัวใจที่เปิดกว้าง ทุกพายุจะกลายเป็นบทเรียนและความเข้มแข็ง บ้านหลังนี้ยังคงยืนหยัด พร้อมต้อนรับวันใหม่ที่เต็มไปด้วยความสุขและความรักนิรันดร์